สวัสดีครับแฟนเพจคลังบ้านเช่ากรุงเทพนะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับช่อง2บ้านนะครับก็วันนี้พามารีวิวนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับหมู่บ้าน The Exclusive นะครับThe Exclusive คู้บอนนะครับเลียบวงแหวน กาญจนาภิเษกนะครับก็เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเฟอร์นิเจอร์ครบ หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ อันนี้เป็นโถงชั้นล่างนะครับก็มีตู้โชว์ให้ด้วย ตู้โชว์ก็แต่งของไว้สวยงามนะครับชั้นวางทีวีนะครับ โต๊ะทานข้าว โซฟานะครับ ครัวก็ต่อเติมแล้วนะครับเต็มพื้นที่ด้านหลังเป็นครัวนะครับมีเคาน์เตอร์มีซิงค์มีเครื่องดูดควันเรียบร้อยนะครับ ทำครัวได้สบายใจเลยนะครับ นี่พาชมครัวนะครับ มีไมโครเวฟให้ด้วย1เครื่องนะครับ ตู้แขวนเครื่องดูดควันนะครับ ซิงค์ เตาเป็นเตาไฟฟ้านะครับ ปั๊มน้ำแท่งน้ำนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานพร้อมอยู่นะครับหลังนี้ ท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 นะครับ สุขุมนะครับ โต๊ะทานข้าวนี่สวยมาก อันนี้ห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็สุขภัณฑ์ยังใหม่มากนะครับบ้านยังใหม่นะครับ น่าอยู่มากนะครับ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องใต้บันไดนะครับเป็นห้องเก็บของ โอเคเดี๋ยวพาไปสำรวจชั้นบนกันต่อนะครับ ชั้นบนเป็นห้องนอนนะครับ ไปกันต่อเลย บันไดก็เป็น พื้นไม้นะครับ มาถึงชั้นบนแล้ว โอเคเดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่ก่อนนะครับห้องนอนใหญ่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับก็มีแอร์ให้นะครับ มีแอร์ให้1ตัว ห้องนี้มี เตียงที่นอนนะครับตู้เสื้อผ้า แล้วเครื่องแป้งนะครับครบ นี่นะครับ เตียง6 ฟุต ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ1ชุดนะครับตรงนี้ โอเคห้องนี้ก็ ใช้ตรงนี้เป็นประตูห้องน้ำนะครับ ประตูห้องน้ำเข้า ห้องนี้ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ มีผ้าม่านกั้น เปียกแห้งนะครับ โอเค ห้องน้ำเป็นห้องน้ำที่ ใช้ร่วมกับ ส่วนกลางด้านนอกนะครับนี่นะครับห้องเดียวกันนะครับห้องน้ำชั้นบน พื้นชั้นบนเป็นพื้นลามิเนตนะครับ ฝ้าก็เป็นฝ้าฉับเรียบนะครับ ดูห้องนอนที่2นะครับ ห้องนี้อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็มีแอร์ให้นะครับ หลังนี้มีแอร์ให้3เครื่องนะครับ ห้องนอน2ห้องแล้วก็โถงชั้นล่าง อีก1ตัวนะครับ โอเคท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 นะครับสุขุมนะครับแอดมินเพจ ก็สำหรับรีวิวบ้านเช่าหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ